ไล่แล้วนะยายตองหัวเต็มเต็มเลยยายตอง
มึงเสียงดังทำไม
กูรู้สึกผิดใช่ไหม
ยื่นมือไปถ่ายรูปพี่หนึ่งด้วยดิ เอาลุกก่อนหล่อเรียกหน่อยเรียกด้วย จะได้เอาเห็นไมค์หลายๆไมค์
โอเคพี่บอยกล้องงานค่ะพี่บอยกล้องงานค่ะกล้องงานค่ะกล้องงานพี่หนึ่งค่ะ
เออแล้วพี่บอยพี่บอย
โอ้ย สร้างงานอีกแล้ว
สักครู่นะคะ insert ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะมาเยอะขนาดนี้เรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเต็มเลยี
เรื่องด ป๋าเรื่องดี
นี่เลยครับ ตำนานไมลุมนี่ตำนานไมลุมตำนานไมลุม
โอเค ครับ
กล้องหนูอยู่ไหนอะ
ชนหลายรอบแล้วชนหลายรอบแล้ว จ้า
เอามาเธอ
มาเริ่มค่ะ
เอาสิเรื่องเอาเรื่องงานให้เขาก่อน
เดี๋ยวเขามีสั่งรวมอีกเรื่องงาน
เดี๋ยวก็มีสำรวมเรื่องงาน
ตอนนี้สัมภาษณ์ก่อน
เอาเอ็กซ์เรื่องอะไรเร็วๆอ่ะล่ะ อ่ะ
อ่ะว่าไงอ่ะ
คนโยงไปหาคุณน่ะคนโยงไปหาคุณ
ไม่ว่าอะไรจะถามอะไรก็ถามมา เออ
ยืมเงิน4 ล้านเขาโยงว่าเฮ้ยบอยหรือเปล่า
หมายถึงคุณต้นหอมมาเหรอ แล้วก็ถูกยืมเงิน4 ล้านแล้วไม่คืนเขา ผมเนี่ยนะวันก่อนเพิ่งถามเลยว่าหอมกูยืม10,000ดิ มันบอกว่ากูไม่ให้
อ้าว
เรื่องเงินกูไม่ให้ที่เวลามันอยากได้ที200,000 ล้านนึงนะผมโอนให้มัน
เอ้ย
อย่ามาคิดเลยว่า4 ล้านมันจะเป็นผมเพราะ10,000มันยังไม่ให้เลยครับ เออสงสารนาง
แล้วงงไหมทำไมอยู่ดีมันโยงมาเป็นพี่บอย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม เคยยืมแล้วมันไม่ให้
งงไหมอยู่ดีเขาโยงมาเป็นเราเพราะว่าเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะทำไมฮะช่วงที่ผ่านมา
พี่บอยงงไหม
อะไรนะ
พี่บอยงงไหม
งงไหมอยู่คนก็โยง
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าโดนโยงอะไรเลยครับเรื่องยืมเงิน
เราสนิทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะนึกถึงพี่บอยคนแรก
อ่า อ๋อโดนโยงไปก็ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมแต่ถ้ายืมเล็กๆน้อยๆเขาคงให้อยู่แล้วแหละแต่แบบว่าคงอุ๊ย4 ล้านคงไม่ยืมอะไรกันขนาดนั้นหรอกก็
มือใครวะ มืออีโดมืออีโดโดถอยหน่อยสิ
แล้วปกติเรายืมเขาบ่อยไหม
ปกติเขายืมเราครับ บ่อยมากครับผม
แสดงว่าเราดูมีฐานะ
เราดูมีฐานะหลังๆเราก็ไม่ให้แล้วนะ เพราะข่าวมันเยอะ
ทำไมเราถึงมั่นใจในการให้เพื่อนยืมเพราะบางคนบอกว่าเพื่อนยืมมันเป็นการหลอกเพื่อน
ก็เพื่อนคือต้นหอมอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกันไงแล้วก็ทุกครั้งมันก็จะมีเหตุผลเรื่องแบบ เรื่องเศร้าๆมาให้หน่อยเราก็ต้องใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยให้เขายืมอะไรเงี้ยแต่
ในเรายกตัวอย่างได้ไหมเรื่องไหนที่รู้สึกว่ามาเล่ามาแล้วเล่าได้
โอเครอดไป
รู้สึกว่าอุ้ย
โอนให้เลย
เพราะว่าต้นหอมเขาก็ดูมีฐานะอยู่เหมือนกัน
บอย มึงโอนให้กู200,000ก่อนเลยตอนเนี้ยพ่อกูอยู่โรงพยาบาล
อ่า
เอาเขาอยู่จริงๆโอนจริงๆก็ยังประหลาดใจว่า
แล้วโอนเลยแล้วโอนเลย
ธนาคารมึงไม่มีเหรอทำไมต้องให้กูโอนนึกออกไหมบอกว่าโอนไปก่อนโอนไปโรงพยาบาลเลยแล้วเดี๋ยวกูคืนให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอนเข้าโรงพยาบาลไม่ได้โอนให้คุณต้นหอม
มันเป็น โอนให้มันนี่แหละมันก็จะโอนต่อไป
ไม่ใช่ call center ใช่ไหมตอนเขาโทรมา
ไม่ใช่ call center ครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ถามเสร็จผมโทรกลับไปถามอีกทีว่าใช่มึงหรือเปล่า
ระแวง
ระแวงอยู่เหมือนกัน
เออ
กลัวเป็น AI ปลอมเสียงมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพออย่างนี้เขามีแบบว่าเขาไม่ได้โดนใช้หนี้4 ล้านเราได้โทรไปถามไหมว่ามึงใครยืมมึง
ถามแล้ว
ว้า
คำตอบ
แล้ว
พอมีคำใบ้ไหมคะ
แต่ อยากรู้
เป็นห่วง เป็นห่วงเพื่อน
ว่าคนอย่างมันยังโดนเหรออะไรอย่างเงี้ยก็อยากรู้
คำใบ้ พี่บอย
เล่าได้ไหมว่าทำไม
ไม่ต้องมาใบ้ไม่เอาไม่อยากไปมีส่วนหนึ่ง
เล่าได้ไหมสาเหตุทำไมเขาถึงให้ยืมตั้ง4 ล้านเพราะมันค่อนข้างเยอะ
อันนี้ยังไม่ผมต้องเป็นคนพูดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เอาเธอที่พูดได้
ไม่คนพูดแค่เล่าให้ฟังว่า
เหรอ
โทรไปกำลังใจเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเออเนี่ยเขายืมกู
มันจะมีอะไรกลับมาที่ผมไหมอะถ้าผมพูดได้เหรอครับ
พูดก่อน ลองพูดก่อน
<laughs> ก็เป็นห่วงเขาก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยใครไว้ยืมไป4 ล้านแน่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าผมพูดออกไปก็คือมันเป็นเรื่องของต้นหอมเขาอะเนาะแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นละเอียดอ่อนกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมขอไม่ตอบดีกว่าแต่ก็มันเป็นเรื่องเงินนี่แหละก็มีการเสียจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราตกใจไหมทำไมเพื่อนเราใจป้ำให้ตั้ง4 ล้าน
มันอาจจะ ไม่ได้เป็นเรื่องของการให้ก็ได้
การค้างชำระอย่างนี้ไหมคะ
อะไรมาเสน่หาเราหรือว่ายังไง
อาจจะทำงานหรือเปล่า
อ๋อทำงานลงทุนไปแต่ยังไม่ได้คื
ใช่
น
อะไรอย่างนี้ครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าคนอย่างต้นหอมเงินสด4 ล้านไม่มีทางให้ครับ แต่ถ้าเป็นน่าจะเป็นแบบวิธีอื่น
คือเราก็ต้องเปลี่ยนแผนในการบอกเขา ไม่โดยไม่ยืมเป็นชวน ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า
<laughs> อย่าต้องให้ถึงขนาดนั้นเลย
จริงๆพี่บอยมองยังไงกับการที่ให้เพื่อนยืมเงินหรือเพื่อนมายืมเงินเรา
จริงๆมันแล้วแต่คนจริงๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการยืมเงินอ่ะผมว่า มันเป็นสิ่งน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่สุดในการให้แต่จริงๆถ้าเพื่อนรักกันอ่ะ รู้จักกันมาเนี่ยการถ้าเพื่อนมีปัญหาเนาะแล้วเรายังไม่มีปัญหาถ้าเราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่แล้วแต่บุคคลน่ะอย่างผมตอนที่ยังไม่มีชื่อเสียงอ่ะผมไปยืมใครก็ไม่มีใครให้นะเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเรื่องเงินมันก็คือเป็นเรื่องที่แบบ เออ sensitive มันไม่ยืมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามามีชื่อเสียงเราพอมีเงินอะไรอย่างเงี้ย คนมันจะเข้ามาขอยืมเงินเราเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยยุติธรรมเนาะวันที่เราไม่ค่อยมียืมคนอื่นเราไม่ค่อยได้แต่วันที่มีเนี่ยไอ้คนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราเพื่อจะมายืมเราอะไรเงี้ยมันก็ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆถ้าเพื่อนสนิทกันจริงๆผมว่าถ้ามันไม่ได้เยอะมากเป็นตัวเลขมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงได้แหละแล้วก็ยืมแล้วก็คืนนะอะไรอย่างเงี้ยให้มันคือมันถ้ามันมีครั้งที่3ครั้งที่4อ่ะครั้งแรก2 3มันจะดีไงนึกออกไหมมันจะมีการ คืนเงินตรงเวลาตามที่คำพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า1ยังไม่ดีเลย3 4 2 3 4มันก็ไม่ตามมา
ก็คือตัดเพื่อนได้ก็คือตัด
ครับ
ทุกวันนี้ยังมีแบบ
เออ
แล้วอย่างช่วงที่
ไม่หรอกถ้ายืมแล้วเงินมันมากจริงๆ
อืม
จนมันทำให้เราลำบากอันเนี้ยมันก็คง หนักหน่อย
อย่างขออนุญาตถามกรณีแบบช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยที่
อืม
ครับ
มันมีข่าวแบบเออพี่บอยอาจจะ
เป็นพ่อค้า
ทำเออเพราะว่า
เหมือนว่างาน
เงินอาจจะไม่ได้สะพัดเหมือนเมื่อก่อน
อาจจะไม่มีสม่ำเสมออะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เรามีการ
จะยืมไหมหรือว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนขี้ยืม
ยืม
ไม่ยืมครับไม่ยืมไม่ยืมไม่ได้ยืมใครครับยังไม่ถึงขนาดแย่ครับเพียงแต่ว่าตอนที่ออกมาพูดนั่นคือนักข่าวถามว่าช่วงนี้เป็นไงก็แค่บอกว่างานน้อย
ค่ะ อ่า อ่า
ยืมเงินหน่อย
เออก็แค่บอกว่างานน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินมันไม่เหมือนเดิมเนาะอะไรอย่างเงี้ยเงินเก็บใช้เงินเก็บอยู่ ประมาณนั้นผมไม่ได้แบบถึงขนาดแบบเฮ้ย สิ้นหวังแล้วชีวิตต้องไปเที่ยวยืมเงินคนอื่นมาเพื่อดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นครับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็เลย คืองานมันน้อยไงมันก็เลยกลายเป็นต้องเริ่มต้นธุรกิจใหม่เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราอยู่วงการมานานอ่ะ20 ปีเราไม่เคยเจอแบบนี้ไงไอ้แบบที่แบบอยู่ดีๆงานมันหายไปเลย90%อะไรเงี้ยพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องก็ต้องปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจอื่นไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
คือถ้าเป็นไปได้พี่บอยจะไม่เอ่ยปากยืมเงินใครเลยถ้าไม่แบบสุดจริง
จริงๆถ้าไม่สุดจริงๆก็คงไม่เอ่ยปากนะครับไม่เอ่ยปากเพราะว่าผมก็เข้าใจได้แหละว่าการที่จะไปยืม ใครเนี่ยมันก็คงลำบากเพราะว่าผมว่าทุกคนมันก็ลำบากกันหมดอะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อะมันก็คงไม่มีใครแบบสบายหรอกหรือว่า เขาแต่ละคนมันก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองเนาะเราจะไปยืมเงินเขาเราก็ไปเพิ่มภาระให้เขาอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ย ขนาดจะมายืมเงินเราเราก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยภาระเราตอนนี้มันก็ แน่นๆแล้วนะอย่าต้องให้ต้องแบบอะไรเลยแต่ถ้ามันจะกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตมากก็โอเคแต่ไม่ต้องมาดีกว่า <laughs> พูดไปแล้วไงไม่ต้องมาดีกว่า
แจ้งไว้ก่อนเลยแจ้งไว้ก่อน ไอ้อย่างตอนนี้มีธุรกิจอะไรบ้างที่
ก็ตอนนี้ก็ยังมีบริษัทดีว่าบายบอยพิษณุอยู่นะครับก็เป็นบริษัททัวร์เป็นทัวร์ private เนาะก็ยังจัดอยู่นะครับก็ใครสนใจก็ ติดต่อผมได้ครับแล้วก็ยังมีร้านม่อนบอยก็ยังเปิดอยู่ก็4 เดือนแล้วครับก็ช่วงนี้ม่อนบอยก็ฝากด้วยสำหรับคนชอบกินปลาแซลมอนชอบกินแซลมอนดองกุ้งดองแล้วก็พวกแบบหมี่คลุกปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงนี้พยายามจะไปเปิดบูธอย่าง บ่อยๆให้แบบมีช่องทางออฟไลน์ในการแบบขายของให้คนที่อยากจะมาซื้อของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ เรื่อง
ขอบคุณครับ
เรื่องหนึ่งค่ะขออีกเรื่องหนึ่งกับภาพครอบครัวที่น่ารักน่ารักที่ใช้ร่วมกันค่ะพี่บอย
อ๋อ
คือเหมือนตอนนั้นเราได้ตกลงกันหรือว่ายังไงบ้างคะก่อนจะเกิดภาพนี้มา
ครับ อ๋อไม่ใช่คือจริงๆแล้วอะผมกับอแมนด้าเองอะเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะแต่เรายังมีลูกคนเดียวกัน เรายังต้องช่วยกันดูแลเขาแล้วก็ เราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันอะไรเงี้ยทุกวันผมก็ยังต้องโทรหาเขาเพื่อจะคุยกับเฟยาอะไรเงี้ย
อา
เราก็ช่วยกันเลี้ยงแต่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆจริงๆอแมนด้าเองเขาก็เป็น super mom นะ ผมก็คิดว่าถ้าผมไม่มีเขาผมก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกให้ดีอย่างนี้ได้ยังไง
อา
เนาะมันก็เหมือนกับ เหมือนเขาเลี้ยงลูกแล้วเราก็เลี้ยงด้วยวันไหนแบบถ้าเขาผมว่างผมไม่มีงานอะไรเงี้ยผมก็จะเอาลูกมานอนด้วยสัก2-3วันแล้วก็เอาไปส่งโรงเรียนเท่าที่ตนเองจะทำได้อะไรเงี้ยส่วนเขาเองก็ไปส่งไปรับคือเราจะคุยกันตลอดครับคุยกันตลอดว่าพัฒนาการลูกตอนนี้เป็นยังไงเราจะเลี้ยงเขาไปในทิศทางไหนดีเรียนพิเศษอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พอมันมีงานอะไรที่มันเป็นงานพิเศษของลูกอ่ะ
อา อืมค่ะ
แล้วเรามีความรู้สึกว่า ลูกก็คงอยากเห็นพ่อแม่มาดูโชว์ของตัวเองเนาะมาดูเราเต้นมาดูเราทำกิจกรรมของโรงเรียนอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ความเนี้ยมันผมว่ามัน
อื ม
เวลามันจะผ่านไปเร็วมากอ่ะผมอยากใช้เวลานี้กับลูกให้ดีที่สุดให้เป็น
อืม
ต่อให้เรามีปัญหากันเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกมีปมด้อยหรือทำให้เขามีความสุขลดลงเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดโดยการที่แบบ cheer up เขาเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็สนับสนุนเขาในวันที่เขาอยากจะทำอะไรเนี่ยครับแล้วก็มันก็เลยเกิดภาพนั้นมา
แต่ถ้านั้นขึ้นมาแต่ว่าเราไม่ได้มีการแบบแบ่งเวลาว่าฉันจะอยู่กับลูกเวลานี้
ไม่แล้วแต่วันเลยครับแล้วแต่วันเลยครับใครว่างก็ช่วยกันเลี้ยงอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีจะต้องกี่วันเธอเอามาอยู่ชั้นกี่วันอะไรเงี้ย
อา
มันเราก็ต้องปรับให้ตรงตามงานของผมด้วยเพราะว่า
อืม
งานของผมเองก็มันก็เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นงานประจำเนาะ
อืม
มันไม่ได้เป็นงานเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็จะทำหน้าที่พ่อให้เต็มที่จนสุดทางเลย
ต้องสุดทางอยู่แล้วครับเพราะว่าผมรักลูกมากแล้วก็ผมก็อยากให้ลูกเป็นเด็กที่ดีที่สุดโตไปในอนาคตและเป็นเด็กที่มีความสุขมากที่สุดอะไรเงี้ยอะไรที่ผมทำได้ผมก็จะต้องทำขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
อุ้ยเหี้ยแวบๆโทษ
เกิดอะไรขึ้น